ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 101 นะครับกลุ่มของตระกูลนั่วหลันซานในตอนนี้ก็พากันมาดูซากอารยธรรมหมายเลขที่ 31 ซึ่งผู้นำอย่างภูล่าก็คิดว่ามันน่าจะมีสมบัติและราคาของมันก็คงไม่น้อยแน่ภูล่าเขาก็ได้คิดว่าจะหาวิธีนำมันกลับไปยังตระกูล จากนั้นก็ได้ปรากฏข้อความแจ้งเตือนมา หลังจากที่ได้เปิดอ่านข้อความแล้วก็ได้ปรากฏการถ่ายทอดสดข้อความจากหลัวเฟิง ซึ่งหลัวเฟิงก็ได้กล่าวว่าถึงตระกูลนั่วหลันซานภูล่าที่ได้เห็นแล้วก็ยังไม่รู้ว่านี่คือใคร และคิดว่าทำไมถึงกล้าลุกล้ำระบบอัจฉริยะของเขาได้ จากนั้นข้อความของหลัวเฟิงก็ได้ถ่ายทอดไปยังทั่วทุกมุมโลกทันที และหลัวเฟิงก็ได้กล่าวต่อไปว่าเขานั้นมีนามว่าหลัวเฟิง และโลกก็ได้กลายเป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเอาเอกสารการซื้อขายโลกออกมาให้ตระกูลนั่วหลันซานได้ดู พร้อมเอาข้อบังคับกฎหมายของจักรวรรดิขุนเขามังกรดำมาตราที่ 12 ข้อที่ 61 62 และ 63 ให้กับตระกูลนั่วหลันซานทุกคนได้ดู ซึ่งในกฎหมายก็ได้อธิบายว่าผู้ลุกลานดวงดาวที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ ก็จะถือว่าเป็นโจรอวกาศได้ และหลัวเฟิงก็ได้แจ้งไปอีกว่าเขาในฐานะเจ้าของโลกจึงสั่งให้ตระกูลนั่วหลันซานนั้นออกไปจากโลกตอนนี้ เพราะถ้าหากไม่ทำตามก็จะเจอกับการจัดการของกองทัพของจักรวรรดิขุนเขามังกรดำภูล่าที่ได้ยินหลัวเฟิงแจ้งก็ถึงกับไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก และก็ได้ระเบิดพลังออกมา เพราะหลัวเฟิงนั้นทำให้เขาที่ทุ่มเทมาทั้งหมดได้พังลงไป หลังจากที่ระงับความโกรธได้แล้วก็ได้สั่งให้ถอนกำลังทันที ก่อนที่ภูล่าจะไปก็คิดว่าหลัวเฟิงเข้าใจกฎหมายของจักรวรรดิขุนเขามังกรดำมากขนาดนี้ ต้องมีเบื้องหลังอิทธิพลใหญ่ระดับหนึ่งแน่ ชาวโลกคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ตัดมาทางด้านผู้นำประเทศทั้ง 5 ของโลก ซึ่งพากันไม่เข้าใจว่าการที่หลัวเฟิงซื้อโลกนั้นทำได้อย่างไรนะครับ และก็คิดว่าถึงแม้ไม่รู้ว่าหลัวเฟิงนั้นจะทำยังไง แต่ก็สามารถช่วยโลกจากอันตรายไว้ได้อีกครั้ง ชาวโลกในตอนนี้ก็ต่างพากันลือต่างๆ นานาว่ามนุษย์คนเดียวจะซื้อโลกได้อย่างไร และจากนั้นก็ได้มีรายงานข่าวว่าหลัวเฟิงนั้นเป็นเจ้าของโลกจริง ๆ และเพียงไม่นานก็ได้มีรายงานข่าวประกาศอีกว่ากองยานของตระกูลนั่วหลันซานกำลังจะเคลื่อนทัพออกจากโลก พร้อมทางด้านชาวโลกทุกคนรวมไปถึงนักสู้คนอื่นๆ ในตอนนี้ก็ต่างพากันตะโกนไล่กองยานของผู้ลุกลานออกจากโลกไปนะครับ จึงทำให้ตอนนี้ทุกคนสามารถออกมาจากฐานอยู่รอดได้อย่างปลอดภัยแล้ว ตัดมาทางด้านกองยานของตระกูลนั่วหลันซานที่ได้ออกมาจากโลกแล้ว จากนั้นลูกเรือก็ได้มาแจ้งกับภูล่าว่าทางตระกูลได้ติดต่อเข้ามาภูล่าที่กำลังเครียดกับเรื่องของโลกก็ได้รีบไปรับสายของทางตระกูลทันที หลังจากที่ผู้นำตระกูลปรากฏในรูปแบบภาพโฮโลแกรมแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นถอยหลังไปหนึ่งก้าวและก็ได้ปรากฏอีกคนขึ้นมา นั่นก็คือบรรพชนนั่วหลันซานผู้ก่อตั้งตระกูลนั่วหลันซานขึ้นมาทำให้ภูล่าถึงกับพากันตกตะลึงเลยทีเดียว จากนั้นนั่วหลันซานก็ได้ถามภูล่าไปว่าภูล่านั้นคือผู้นำกองยานไปยังโลกในครั้งนี้อย่างนั้นหรือ ซึ่งภูล่าที่ได้เห็นบรรพชนนั่วหลันซานอันเกรงขาม พร้อมกับก็ได้มองไปเห็นเข็มกลัดที่เป็นสัญลักษณ์รูปขวานที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของนั่วหลันซาน จึงคิดว่านี่ก็คือเกียรติสูงสุดที่ได้รับชัยชนะจากการต่อสู้ 1,000 สนาม ซึ่งมันก็คือสนามต่อสู้ขวัญยักษ์ของผู้ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล ถึงจะได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้มาได้ สนามต่อสู้ขวัญยักษ์มันเป็นการต่อสู้แบบอีกฝ่ายต้องตายเท่านั้น ซึ่งมันก็หมายความว่าผู้แข็งแกร่งระดับจักรวาลต้องตายด้วยฝีมือของบรรพชนนั่วหลันซานมีมากกว่า 1,000 คน และมันก็นานมากแล้วที่เขาไม่ได้มายุ่งแทรกแซงกับกิจการของตระกูล ครั้งนี้กลับออกมาด้วยตัวเอง หรือว่าโลกอาจจะมีความสำคัญสูงกว่าที่คาดเอาไว้ ซึ่งทางนั่วหลันซานที่ได้ยินมาว่าทางโลกนั้นได้พบกับซากอารยธรรมของเผ่าพันธุ์จักรกลและซากของสัตว์ประหลาดเขาทองอยู่ที่นั่น คูล่าจึงได้รายงานไปว่าการป้องกันของยานนั้นแข็งแกร่งมากเลยไม่สามารถเข้าไปได้ และสัตว์ประหลาดเขาทองก็ได้ตายอยู่ที่บนโลกจริงๆ เวลาน้อยและพื้นที่ที่ค้นหาก็เล็กเกินไป จึงยังหาร่างของมันไม่เจอ จากนั้นบรรพชนนั่วหลันซานจึงได้ออกคำสั่งให้ภูล่านำทีมย่อยหัวกะทิกลับไปยังโลกอย่างเงียบๆกลับไปหาศพของสัตว์ประหลาดเขาทองให้เจอ แต่ผู้นำตระกูลนั่วหลันซานคนปัจจุบันก็ได้บอกไปว่าโลกนั้นมีเจ้าของแล้ว แต่นั่วหลันซานนั้นก็ไม่ได้สนใจ จากนั้นจึงปลดทีมย่อยที่จะกลับไปยังโลกออกจากตระกูลนั่วหลันซาน มันจึงทำให้ภูล่าและผู้ติดตามนั้นตกตะลึงนะครับ และนั่วหลันซานก็ได้กล่าวต่อไปว่าหากทีมย่อยถูกเจอตัวเข้า ก็บอกไปว่าเขานั้นเป็นโจรอวกาศ ไม่มีสถานะใด ๆ และผู้เป็นเจ้าของโลกคนนั้นก็จะทำอะไรเราไม่ได้ และกล่าวว่าพวกภูล่านั้นชักช้าทำให้โลกนั้นถูกชิงซื้อไปก่อน ซึ่งนั่วหลันซานก็ให้โอกาสในครั้งนี้เป็นการไถ่โทษนะครับ และถ้าทำสำเร็จก็จะคืนสถานะของตระกูลให้ จากนั้นภูล่าก็ได้รายงานไปอีกว่าเขายังเจอสมบัติอีกชิ้นบนโลก ซึ่งมันถูกเรียกว่าซากอารยธรรมหมายเลขที่ 31 จากนั้นก็ได้เอารูปให้บรรพชนนั่วหลันซานดู เมื่อนั่วหลันซานได้เห็นก็ถึงกับขั้นตกใจและคิดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว และสั่งให้ภูล่ารีบจัดคนกลับไปยังโลก พร้อมสั่งกำชับไปว่าอย่าให้ใครไปแตะต้องสิ่งนี้เด็ดขาด และนั่วหลันซานก็ภาวนาให้สิ่งที่อยู่ในซากอารยธรรมหมายเลขที่ 31 มันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หลังจากที่สั่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดการเชื่อมต่อจากการสนทนาไป จากนั้นภูล่าก็สั่งให้ทัวร์เลยอู่นั้นคัดหัวกะทิ 80 คน กลับไปยังโลกกับเขา จากนั้นก็ได้จัดคนและกลับไปยังโลกอย่างลับๆ ตัดมาทางด้านหลัวเฟิง หงและเหลยชิน ที่กำลังเดินทางกลับมายังโลก ทั้ง 3 คนก็รู้สึกว่าตระกูลนั่วหลันซานคงไม่ลามือง่ายๆแน่ ทั้งที่ลุกลานโลกมาแล้ว 2 ครั้ง เหลยชินเองก็คิดว่าหากว่าตามเหตุตามผลแล้ว ดวงดาวชายขอบอย่างโลกไม่น่าจะเข้าตาตระกูลนั่วหลันซาน และคิดว่านอกจากโลกแล้วจะมีสมบัติล้ำค่าที่พวกมันจ้องอยู่หรือเปล่า ซึ่งเวลาที่ผ่านมาเรานั้นก็ได้ตรวจจับพบว่าพวกมันทำการสำรวจซากอารยธรรมหมายเลขที่ 1 และ 31 แต่พวกมันก็เข้าไปไม่ได้ ซากอารยธรรม 2 แห่งนี้น่าจะมีความลับซ่อนเอาไว้ และเหลยชินก็ได้เสริมขึ้นว่าพวกมันยังสำรวจน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย แถมน่านน้ำก็ไม่ได้มีซากอารยธรรม บาบาตะนางจึงบอกไปว่ามันมีของล้ำค่าและยังเป็นของที่สามารถทำให้ผู้ที่อยู่ระดับจักรวาลยังสามารถน้ำลายไหลได้ ทางหลัวเฟิงหงและเหลยชินที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองนั่นเอง หลัวเฟิงเองก็คิดว่าหากสัตว์ประหลาดเขาทองไม่ถูกเขานั้นจัดการและชิงร่างมา ร่างของมันก็จะอยู่ที่น่านน้ำแปซิฟิกนั้น ในตอนนี้ตระกูลนั่วหลันซานยังไม่พบมันและมีหลัวเฟิงคนเดียวที่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนและหลัวเฟิงเองก็รับประกันไม่ได้ว่ามันจะไปจ้องเล่นงานคนในครอบครัวของตนเองนะครับซึ่งหลัวเฟิงก็คิดว่าเขานั้นจะซื้อปราสาทระดับ B ที่ดาวไปหลันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะป้องกันพวกมันได้หรือไม่ทางด้านผู้ลุกลานที่ได้แอบกลับมายังโลกก็พากันแยกย้ายไปสำรวจทุกมุมของน่านน้ำแต่ก็ยังหาร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองไม่เจอถั่วเหลยอู่ก็ได้ข้อสรุปว่ามีความเป็นไปได้เดียวก็คือมีคนเอาร่างของมันไปแล้วและคิดว่าตามข้อมูลของโลกครั้งสุดท้ายที่สัตว์ประหลาดเขาทองนั้นปรากฏตัวตอนที่สู้กับหลัวเฟิงเจ้าของโลกในตอนนี้และหลัวเฟิงก็ได้ฆ่ามันไปแต่ที่แปลกๆก็คือจากการต่อสู้ที่จบลงแล้วหลัวเฟิงจึงปรากฏตัวภายหลังอีก1ปีจากนั้นภูล่าก็ได้ติดต่อเข้ามาหาถั่วเลยอู่และบอกถั่วเลยอู่ว่าโจรอวกาศอย่างพวกเรานั้นควรจะไปเยี่ยมเจ้าของโลกสักหน่อยมันจึงทำให้ผู้ลุกลานนั้นพอใจเป็นอย่างมากจากนั้นตรงไปยังบ้านของหลัวเฟิงทันทีนะครับตัดมาทางด้านบ้านของหลัวเฟิงที่ก็ได้มีผู้คุ้มกันอย่างเข้มงวดและการตรวจตาแบบทุกตารางนิ้วซึ่งครอบครัวของหลัวเฟิงก็ได้พากันมานั่งเล่นกับเด็กๆที่สวนหน้าบ้านเสี่ยวไห่และพิงพิงซึ่งหน้าบ้านก็เต็มไปด้วยผู้คุ้มกันอยู่ๆก็ได้มีการโจมตีของศัตรูเข้ามาเหล่าทาสผู้แข็งแกร่งของหลัวเฟิงจึงเข้าไปพาครอบครัวของหลัวเฟิงเข้าไปในที่ปลอดภัยก่อนอันดับแรกพร้อมกับก็ได้เปิดใช้งานเกราะป้องกันของบ้านทันทีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยมหาศึกล้างพิภพตอนที่101นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ